สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะ กับ Channel Punch little girl ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป Vlog one day นั่นเองนะ ก็สำหรับ plan ในวันนี้เนี่ยก็คือบอกเลยว่าแน่นมากนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมีไปกินหม้อไฟเกาหลีนะคะ คือจะบอกว่าน้ำพันอะอยากกินหม้อไฟเกาหลีมากทุกคนแบบอยากกินมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็มีความคิดที่แบบว่าจะทำกินเอง แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ดีกว่าทุกคน เพราะว่าน่าจะแบบว่าไม่รอดนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้วัตถุดิบค่อนข้างหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าไปกินที่ร้านน่าจะตอบโจทย์กว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำพวงกุญแจจากตู้สติกเกอร์นะคะ ก็คือ
เป็นแบบว่าถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์เสร็จแล้วเนี่ยก็เอารูปมาใส่เป็นพวงกุญแจ
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง คือพันไปดูรีวิวมาบอกเลยว่าน่ารักมาก เห็นแล้วก็คือต้องแบบไปเลย แล้วในวันนี้เนี่ยเราก็จะไปร้านที่กำลังยอดฮิตมากๆในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือร้านสายลมบางปูนั่นเอง จะบอกว่าร้านสายลมบางปูอ่ะเป็นร้านที่อยู่ใกล้บ้านน้ำพันแบบมากเลยนะทุกคนแบบใกล้มากๆ แล้วแบบโดยปกติแล้วอ่ะน้ำพันก็จะชอบไปซื้อเครปกล้วยเขา วันนี้ก็เลยคิดว่าแบบเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปแบบรีวิวบรรยากาศร้าน แล้วก็รีวิวเครปกล้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปทำเวิร์กช็อปด้วยนะคะ คือที่สายลมบางปูเนี่ยเขาจะมีแบบให้ทำเวิร์กช็อปด้วย ก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าวันนี้น้ำพันจะได้ทำเวิร์กช็อปอะไรนะ โอเคทุกคนสำหรับ plan ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินหม้อไฟเกาหลีกันก่อนนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านแซมาอึนนั่นเองนะคะ พันก็มากินที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะ ตอนนี้พันก็สั่งอาหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สั่งเป็นหม้อไฟบูเดจิเกนะคะ โอเค เดี๋ยวมารอดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะทุกคน หน้าตาก็คือน่ากินมาก ส่วนอันนี้นะคะก็คือจะเป็นพวกเครื่องเคียงต่างๆ ก็คือสามารถเติมได้ไม่อั้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันคือจะบอกว่ากลิ่นหอมมาก ก็จะมีเส้นรามยอนนะคะ เส้นรามยอนก็คือแบบว่าสามารถเติมได้ไม่อั้นนะทุกคน เส้นรามยอนก็คือเหนียวนุ่ม สำหรับรสชาตินะทุกคนก็คืออร่อย คือมันจะมีกลิ่นหอมของถ่านนะคะ เพราะว่าเขาใช้เป็นถ่านในการย่างนะ มันก็จะมีกลิ่นแบบหอมด้วย โอเคทุกคน ตอนนี้น้ำพันก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่าเป็นเมนูที่แบบคุ้มมากเลยนะคะ สำหรับใครที่จะมากินก็มากินได้นะทุกคนที่แซมังนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำพวงกุญแจจากรูปตู้สติกเกอร์นะคะ ที่น้ำพันจะไปทำเนี่ยก็คือจะเป็นของ Sculpture Flagship ที่อยู่ตรงลีโดสยามนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็คือเขาจะมีแบบตู้หลายตู้มากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้ำพันจะเลือกถ่ายเป็นตู้นี้ เพราะว่าตู้นี้เนี่ยเขาสามารถเอาไปทำพวงกุญแจได้นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันเลยนะคะ นี่ตู้ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างหลังก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่จะเป็นพวงกุญแจแบบนี้ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอะต้องเป็นพนักงานทำให้นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้พันไปอะคือพนักงานเขาไปไหนไม่รู้แล้วก็แบบรอสักพักแล้วเขาก็ยังไม่มาก็เลยลองทำเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นี่ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่ร้านสายลมบางปูต่อนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปทำเวิร์กช็อปแล้วก็ไปกินเครปกล้วยด้วย โอเค ไปกัน ตอนนี้เราก็ถึงที่สายลมบางปูแล้วนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปซื้อเครปกล้วยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำเวิร์กช็อปนั่นเอง นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เครปกล้วยมาแล้ว เดี๋ยวไปทำเวิร์กช็อปกัน นี่นะคะ ตอนนี้นภันก็เลือกมาเป็นอันนี้นะ อันนี้ก็คือมันเป็นกระถางนะคะ นี่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มร่างก่อนนะคะ ว่าเราจะวาดเป็นรูปอะไรนะ นี่นะทุกคนตอนนี้น้ำพันก็ร่างเสร็จเรียบร้อยเป็นประมาณนี้ สีก็จะมีประมาณนี้นะคะนี่ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะทุกคนนี่เลยน่ารักไหม โอเคทุกคนตอนนี้น้ำพันก็ไปทำเวิร์กช็อปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำพันจะมากินเครปกล้วยให้ดูนี่ เครปกล้วยของเขาเนี่ยก็คือจะให้ถ้วยเซรามิกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นกล้วยแล้วก็ครีมแล้วก็ช็อกโกแลตเนาะ อร่อย โอเคเดี๋ยวพันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไป unbox พัสดุกันต่อที่บ้านนะคะทุกคน โอเค โอเคทุกคนตอนนี้น้ำพันก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วน้ำพันก็จะมา unbox พัสดุแมวนั่นเองนะคะ ดูคือแบบว่ามีเยอะมากๆ ก็เลยจะมาทำคลิป unbox นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าของพัสดุเนี่ยมาแกะด้วยนะคะ นี่ทักทายพี่ๆก่อนหนูชื่อเชอร์เบตค่ะ เผลอไม่ได้นะทุกคนเขาจะตบหน้าเรานะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นแชมพูแมวนะคะ คือจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาคือเชอร์เบตไม่เคยอาบน้ำเนี่ยทุกคน น้ำพันน่าจะอาบแบบว่าอาบแห้งให้อย่างเดียว ยังไม่เคยอาบที่แบบว่าต้องใช้แชมพูอะไรแบบนี้เลย ก็เลยแบบต้องเริ่มอาบได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาอายุ8 เดือนแล้วนะคะ มาชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปไหม ชิ้นต่อไปโอเคไหมคะ คือมันท้อเนาะ คือมันท้อมากที่แบบแมวไม่รักอะ นี่เลยต่อมาก็จะเป็นอาหารนะคะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นอาหารที่เชเบตกินประจำเลยนะคะ ก็คือจะเป็นของ Royal Canin นี่ก็คือจะกินเป็นสูตร 4-12 เดือนนะคะ คือเขาชอบกินมากเลย พัสดุต่อมานะคะ ไปกันต่อ นี่เลยก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผ้าเช็ดตานะ เอาไว้เช็ดพวกแบบว่าคราบน้ำตาหรือว่าขี้ตาแมวนะคะ อย่างต่อมาเลยชิงอุ้ยน่ารักอ่ะคือปลอกคอเนี่ยเขาจะเป็นปลอกคอแบบว่าเรืองแสงได้นะ คือตอนกลางคืนอ่ะเราก็จะสามารถมองเห็นสีปลอกคอได้ นี่อันนี้ใส่อยู่ปัจจุบันเป็นแบบนี้ดูดิ คือเชอร์เบตกัดจนขาดหมดเลยนะคะ แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเริ่มคับแล้วด้วย พันก็เลยจะเปลี่ยนให้ ทุกคนดูน่ารักไหม น่ารัก มาค่ะ มากันที่ชิ้นต่อไปกัน อันนี้เป็นอันที่แบบว่ารอคอยมากเลย นั่นก็คือชุดนั่นเองนะคะ อุ้ยน่ารักมากทุกคนดู นี่ทุกคนน่ารักมาก โอเคค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคลิป Vlog one day ในวันนี้นะ นี่วันนี้เราก็ได้ของกลับบ้านมา 2 ชิ้นนี่ อันแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นกระถางต้นไม้นะคะ ส่วนตัวพันคิดว่ามันน่ารักดีนะคะ ก็แบบทำแบบสนุกสนุกเพลินๆได้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพวงกุญแจจากตู้ถ่ายรูป photo booth นั่นเอง โอเคค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับในวันนี้ ใครอยากให้น้ำพันทำคลิปอะไรอีกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้พันต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้ำพันด้วยนะคะ บ๊ายบาย